อุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียงทุกๆท่านนะครับวันนี้ครับคลิปเนรมิตกิ่งได้ดั่งใจ ใครที่มีต้นไม้ที่กิ่งก้านไม่ค่อยมีนะครับถูกชะลูดไปลองมาทำวิธีนี้อาจจะเป็นการแก้ ปัญหาไม่แตกกิ่งได้นะครับ ไปดูกันครับ บางครั้งนะครับต้นไม้ต้นม่วงต้นอะไรของเรานะครับ มัน ไม่แตกกิ่งตามที่เราต้องการนะครับหมายถึงว่ากิ่งมันไม่อยู่ในทิศทางที่เราต้องการนะครับเราจะเพิ่มกิ่งมันให้ออกมานะครับด้วยคมมีดของเรานะครับนี่ครับ ผมอยากให้มัน มีกิ่งออกมาสักหน่อยนะครับด้านนี้นะครับ เพื่อความสมดุลของโครงสร้างนะครับจะได้มีกิ่งรอบๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมเคยทำมาแล้วและมันได้ผลจริงๆนะครับลองมาทำกันครับด้วยคมมีดของเรานะครับไม่ยากเลยครับเราต้องการตรงไหนนะครับนี่ครับ สมมุติว่าด้านนี้ไม่มีเลยนะฮะด้านนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีกิ่งเลย นี่นะครับ เราก็จะมาเลือกเลยว่าจะเอาไว้ตรงไหนนะครับอยากให้มันออกตรงไหนผมว่า อยากให้มันออกตรงนี้นะครับเนี่ยสักกิ่งหนึ่งนี่ครับผมก็ใช้คมมีดนี่แหละครับ ตัดลงไปครับ ตัดท่อน้ำเลี้ยงมันครับ ตัดท่อน้ำเลี้ยงนี่ครับตัดมันเป็นแผ่แบบนี้นะครับ นี่กระตุ้นมัน พอเราตัดท่อน้ำเลี้ยงมันแล้วนะครับมันไม่สามารถขึ้นไปเลี้ยงไปส่งด้านบนได้นะครับ มันก็จะพยายามแตกยอดออกมาตรงนี้นะครับ นี่ครับมันอาจจะเป็นแผลเล็กแผลใหญ่ก็ได้แต่จะเอาที่นี้อีกสักอันครับลงมาข้างล่างเลยครับ อีกสักอันหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เพื่อให้มันแตกนี้มันอาจจะแตกบนแตกล่างนะครับมันจะอยู่ในช่วงนี้ครับถ้ามัน แตกนะครับ เราพยายามตัดท่อน้ำเลี้ยงมันนะครับไม่ยากเลยครับใช้มีดอะไรก็ได้ครับนี่ ตัดท่อน้ำเลี้ยงให้มันถึงท่อน้ำเลี้ยงขาดนะครับปุ๊บมันไม่ไปส่งเลี้ยงบนละแม่แต่อันนี้ผมดัน <laughs> ตัดแผ่ตรงกันดิ ไม่เป็นไรนะครับนี่นะครับเอ้าครับและในเวลาต่อมานะครับเราก็จะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับจากที่เราตัดท่อน้ำเลี้ยงไปแล้วนะครับมันก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งไม่ต้องสนใจนะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเรามาดูกัน2รอยที่ผมทำไว้นะครับอ่ะรอยแรกก่อนครับ รอยแรกนี่ครับ เดี๋ยวดูหาไม่เจอ นี่ครับขึ้นแล้วครับเห็นไหมฮะมันจะมี ตรงนี้นะครับนี่นะครับนี่ฮะ ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ เขียวๆขึ้นแล้วครับ และอีกอันนึงที่ทำไว้ด้านบนนี่ ด้านบนนี้มันขึ้นด้านบนครับนี่ฮะเห็นชัดเลยในแนวเดียวกัน ไม่ขึ้นมันอาจจะขึ้นด้านล่างได้ด้านบนได้นะครับโอเคนะครับนี่นะครับ ทำให้เห็นว่ามันสามารถแตกได้จริงนะครับเราตัดท่อน้ำเลี้ยงแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นต้นหนึ่งนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับ สร้างยอดด้วยคมมีดแหมดูเท่เหลือเกินอันนี้ครับด้านเนี้ยด้านทิศเนี้ยมันไม่มีกิ่งเลยครับเห็นไหมฮะลองดูทรงไกลๆนะครับมันจะออกไปทรงอื่นหมดแล้วต้นมันจะสูงขึ้นไปคือด้านเนี้ยไม่มีกิ่งเลย นี่คือรอยที่ผมบากไว้นะครับนี่เห็นไหมฮะในระดับที่อยู่ด้านล่างมันก็จะแตกยอดออกมาเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ชัดเจนเลยนะครับนี่ผมตัดตรงนี้ปุ๊บมันก็แตกล่างเลยแล้วมีอันนึง อันนี้ตัดไว้ตรงนี้ปุ๊บมันแตกบนเลย มันแตกจริงๆนะครับเชื่อผมเลยเพราะว่าผมทำแล้ว มันมีจริงๆผมเคยทำมาแล้วครับแบบเนี้ย จะสร้างตรงไหน เนรมิตได้ด้วยคมมีดของเราครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับเนรมิตกิ่งได้ตามใจต้องการนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพอดีรีบมาธุระก็เลยมาปิดคลิปในรถนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับเราจะ สร้างกิ่งนะครับตรงตำแหน่งที่เราอยากให้มันเกิดนะครับเพราะบางทีโครงสร้างมันไม่สวยอย่างที่เราต้องการอยากให้มันออกตรงนี้บ้างบางทีรอนานแล้วไม่ออกทีลองทำวิธีนี้ดูผมว่ามีประโยชน์นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตนะคลิปนี้ขอพูดนิดนึงครับเพราะว่า มันมีคนมาบอกผมหลายครั้งหลายคนเหมือนกันว่าทำไมไม่ทำเหมือนเดิมว่าแบบนี้ครับ ผมก็ลองเปลี่ยนแนวดูนะเดี๋ยวตอนเนี้ยกลับมาทำเหมือนเดิมแล้วก็มาเจอกันเหมือนเดิมมาสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับมีความบันเทิงกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับเป็นตัวตนของผมดีกว่าผมลองทำแบบ ไม่พูดไม่คุยอะไรเยอะๆมันก็รู้สึกอึดอัดนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยกับบางท่านนะครับที่อาจจะไม่สบอารมณ์ไม่เป็นไรครับถ้าใครแบบ ที่จะมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้ครับแต่เบาๆนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพันธุ์ไม้ที่พอเพียงนะครับว่าจะมีคลิปอะไรอีกเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ